สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ เข้ามารับชมช่องช้างพลายทองคำน้องภูเบศ คอกยังไม่ได้เก็บเลย เละตุ้มเป๊ะเล่นน้ำกัน ดู หล่อไม่ถึง5 นาที เหลือแต่ลูกตาดำเมี่ยงเมี่ยงอยู่ หมุนกลับมาลูกหมุนกลับมา หมุนกลับมาฝั่งนู้น มันติดนะเห็นไหม เดินไปข้างล่าง อย่างนั้นแหละเก่งมากเอา วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะเลยต้องอาบน้ำให้ภูเบศ กับแม่ วันนี้ปรากฏว่าแฉะหมดทั้งคอก แต่ ฝั่งที่นอนของภูเบศยังไม่แฉะนะครับ แห้งดี ถอยหลังมา ถอยหลังมานี่อยู่นี่ลูก อยู่นี่นี่ข้างหลังแม่นี่ ฮะ อ๋อปลดโซ่น้องให้น้องเดินตาม บ๊ายบาย พี่บ๊ายบายแล้วเดินวนกลับไปอีกหนึ่งรอบ ถึงจะมาหาพี่ได้ นู่น โยนดินใส่พี่แป้ง นู่น โยนไปเลย โยนไปเลยโยนไปเลย เล่นดิน ร้อนนะคะร้อนจริงๆร้อนจน ไมเกรนขึ้นนะคะวันนี้ร้อนมาก ถอยมาสิ พี่พลอยถอย พี่พลอย ร้อนดูสังเกตได้ว่า โอ้ สังเกตได้ว่าช้างจะเล่นดินตลอดนะคะ ช้างไม่ถอยพี่แป้งออม เนี่ยค่ะ ออกมา ออกมาลูก ออกไหมเอาวิ่งตามทีนี้วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งตามพี่แป้งไปได้แล้วไป กลัวล้มกลัวล้ม
เอาเลยวิ่ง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 วิ่ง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 
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เอาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
พอบอกให้วิ่งเร็ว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 
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ร้อนจน อย่าไปยุ่งกับไอ้ตอหม้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ช่างมาซ่อมฝั่งนู้นใหม่นะคะเพิ่งเอากันไว้ไม่ให้เขาไปเล่นสังกะสี ที่ พ่อนอนกลางคืนนะคะเฝ้า ช้างที่นอนเฝ้าช้างอยู่ตรงนี้นะคะ ผ่านอีกแล้วพี่แป้ง ออกมาหาแม่วะ ออกมา ออกมาหาแม่เร็ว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  เร็วเร็ว ดูสิ ตัวมีแต่ขี้โคลน นี่ก็ อันนี้ก็ขอบคุณคุณยายพลอยแก้วนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมภูเบศแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็เอาสมุนไพรมาไว้ให้ ต้มให้ภูเบศกับแม่พลอยป้าแก้วลุงทองคำได้อาบนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ผลไม้จากแม่ FC ที่ F มาให้ ภูเบศนะคะ <laughs> ซึ่งเราไม่รู้ว่าใคร F มาให้นะคะ เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน คุณพ่ออยู่บ้าน ซึ่งคุณพ่อก็ไม่สบายนะคะ กินยาเข้าไปแล้วก็เบลอๆ ตอนเขามาส่งก็ไม่ได้ถามว่า ชื่ออะไร แม่ FC ชื่ออะไร F มาให้ พ่อก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ กำลังใจทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของน้องทองคูณนะคะ ที่เสียน้องไปแบบกระทันหันมาก ตัวสาวเองก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเมื่อวานนี้ ยุ่งกว่าจะเสร็จก็ประมาณ5 ทุ่มมั้ง แล้วก็นอนเลย ตื่นเช้ามา6 โมงไปเปิดโทรศัพท์ดูก็ หลับให้สบายนะทองคูณไปอยู่กับชบาแก้วนะ นู่นนี่นั่น โอ้โห ใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลย ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ เคสแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ เพราะว่าเรารู้เลยว่า การสูญเสียแต่ละครั้งมันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะ มานี่ มาหาแม่เร็ว มาแม่เร็ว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  ได้ยินเสียงรถ มาเร็ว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  เร็วเร็วหาแม่เร็ว <laughs> กันหนูไปหมุนติดอย่างนั้น หมุนออก ที่เหลืองๆนั่นก็คือขมิ้นนะคะ ขมิ้นคุณยายฟอยแก้วทาขมิ้น ไม่ให้มีเหามี นะคะ นะคะ จนไม่เหลือสีขมิ้นแล้วค่ะ มีแต่สีขี้โคลน <laughs> พออาบน้ำให้สภาโคลนไปเลยทีนี้ หืม หืม ลองสิ หืม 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 เดี๋ยวก็เจ็บ มา หันแต่ตูดออกมาทำไม ตูดเนี่ยไม่เอา เอาหน้ามา เอาหน้ามา เร็วๆหันหน้ามาดีๆ หันหน้ามาสวัสดีครับก่อนเร็วๆ หันหน้ามา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ น้องภูเบศแม่พลอยป้าแก้ว ลุงทองคำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ